สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับครูนาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเส้นนะคะ เพราะเส้นเป็นพื้นฐานสำคัญในวิชาศิลปะ ซึ่งสำคัญมากๆ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ค่ะเราจะมาเริ่มกันที่เส้นตรงนะคะ เส้นตรงมี 2 ประเภทด้วยกัน เส้นตรงแนวตั้ง แล้วก็เส้นตรงแนวนอนนะคะ ทะแยงนะคะ เส้นทะแยงจะมีลักษณะคล้ายๆ เส้นตรงเลยนะคะ แต่ว่าจะเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ต่อมาเป็นเส้นหยักนะคะ เส้นโค้งให้ได้โค้งต่อเนื่องกันค่ะ ลักษณะจะคล้ายๆคลื่นทะเล เส้นขดนะคะ เส้นขดจะมีลักษณะคล้ายๆ อมยิ้มหรือว่าโดนัทนะคะ เส้นสุดท้ายก็คือเส้นประนะคะ เส้นประจะมีลักษณะคล้ายๆ เส้นตรงค่ะ แต่เราจะเว้นช่องว่างสักเล็กน้อยนะคะ เป็นเส้นตรงแนวนอน
นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องเส้นกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาทบทวนกันนะคะ ว่าเส้นมีเส้นอะไรกันบ้างนะคะ และขอให้นักเรียนพูดออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ เส้นตรงแนวตั้ง อีกครั้งค่ะ เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน อีกครั้งค่ะ เส้นตรงแนวนอน เก่งมากเลยค่ะ เส้นทะแยง เส้นทะแยง ต่อไป เส้นหยักค่ะ เส้นหยัก เก่งมากเลยค่ะ เส้นโค้ง อีกครั้งค่ะ เส้นโค้ง เส้นโค้งต่อเนื่อง เส้นโค้งต่อเนื่อง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป เส้นขด เส้นขด เก่งมากเลยค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะก็คือ เส้นประ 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 เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องเส้นกันแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกทบทวนบ่อยๆ ซ้ำๆนะคะ ฝึกใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กันนะคะ สำหรับวันนี้ครูนาต้องขอลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ